โอ้ โอ้ เออเขามีเซอร์ไพรส์ด้วยดูนะดูดู ตามมาแล้ว โซ่โซ่ ดาว happy birthday
โอ้จับจับจับพ่อขอไป
โอ
เอาพ่อสิงไปทางนู้นเหรอ
้
มันไปแจ๊มันดับ
เอามาสิงเดี๋ยวจะขอวันเกิดไหม
เจ้าของวันเกิดไหม
หลายคน
วันนี้ดาวมาทำให้วันเกิด
แม่แม่ก็ถามว่าเสือกับสิงห์นี่เกิดวันเดียวกันไหมเขา
เกิดวันเดียวกันค่ะ อ้าวมา
สามสิบยังคือสามสิบ
อันเพิ่มอายุให้
เพิ่มไปสองปีเลยบ่
แม่นเดาบ่ถึง
สามสิบ
Happy birthday
ไม่ถงไม่ถามเรื่องเรื่องสุขภาพมันเลย
Happy birthday ลองคู่กัน to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ลองให้แน่ Happy
Day to you
อย่าว่อนไปสิห้องเลย
Happy birthday to you
เอา เอาลองอีกว่า
Happy birthday
กินก่อน ดาวกินก่อน
เอาครบสามรอบไป
ครบแล้วครบแล้ว
ครบแล้วใช่ไหมคะก็ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญ Happy birthday ขอให้สมดังปรารถนา
พ่อเสือพ่อสิงห์
กิจการการเงินการงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองครับ
ครับ
เออ
สองปี
เพิ่มให้เพิ่มให้
ให้ล่วงหน้า
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เอา
วันคล้ายวันเกิดพ่อเสือพ่อสิงห์ด้วยนะคะ
กินด้วยกันกินด้วยกันลูก
ชิมมานี่ครับพ่อแล้ว
อ่ะซิมซิมจักหน่อยเออโอ้อาปากให้ทานเลยลากินตะเค้กได้อลูกหลา
บ้านดาวนะครับบ้านน้องดาว โอ้โหดูนะครับตายเหลือกตายเหลือก
ตาจะเหลือกเขาวะ ส่วนโอ้กินอัน ลูกอันนั้นพร้อมตัวนี้ เชอรี่เชอรี่เชอรี่
ให้นาโนกินด้วยเสือให้นาโนกินด้วย
โอ้เพิ่นป้อนกันอีกโอ้ยเพิ่น โอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่บัดดีเอาละ ปลื้มใจสุขใจค่ะรักนะคะเด็กๆนะเสือน้องสิง ขอบคุณค่ะคุณสาระ
โอ้ยดีมากเลย เขาว่านะ แก้มลูก เดี๋ยวเดี๋ยว หาแก้ม ให้บอกดาวเลย
อะไรเพื่อนหนู เข้าไปแกล้งดาว
ไปแกล้งกันอยู่ครับ ฝั่งนี้นะครับก็ป้าย
คือพระก็ เห็นแต่ตูดวัว
นี่ กินไม่ได้ลูกกินไม่ได้ นี่เจ๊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  ไม่ใช่ขี้ไก่เกาหลีเด้อ เห็ดมู นี่ เว้ย น่ารักเชียว ขอบคุณบ้านน้องดาวนะครับที่ อวยพรวันเกิดนะครับผม ขอบคุณทุกคนเลย เดี๋ยวเอาเค้กไปไว้ก่อน พ่อสิงห์ชื่นใจโวยวายใหญ่แล้ว
ย่านคือ
กลัวอะไรกลัวเค้กเหรอ
ไอ้อึง ว้ายี่สิบแปดแล้ว ก็เท่ากับใบข้าวครับผม ดูบัวหล่อมากเลยนะ คุณตาก็อยู่ตรงนู้นนะครับ เนี่ยวันดาวกินทั้งวันนะ หมาก็พอหมานะ
อย่าได้รถต่ำน้ำเขานั่นเขา
ตัวไรนี่
ได้แตรถลากอยู่นี่
เออไปชึก
อะไรของของข้าจะอยู่นี่
ไอ้เจ๋อ อืม แก่ว่ะชวนบัวบัวมากินไป
มันไม่อยู่ห้อง ต้องไปอยู่ในดีแล้ว
อืมอยู่ข้างในดีแล้ว
เดี๋ยวมาถอดมัน
เออเริ่มเริ่มดื้อแล้วใช่ไหม
เริ่มดื้อแล้ว
อืม
ถ้าเจอว่าเสือว่าสิงนี่ไม่ไม่เหลือ
มาเหรออีหลีเดียวบอกอันนี้ เจอผมไม่ได้นะครับ วิ่งไล่อย่างเดียวเลยไม่รู้เป็นไร อืม ก็บอกแอค action รออยู่นะครับ ดูอึ่งครับดูอึ่ง อึ่งเขียว จูนจับไว้ อืมอย่านะ โอ้โห ดูอึ่งเขียวอึ่งเขียวครับ เดี๋ยวเราจะใส่บาตรกันนะฮะแม่ๆอีกสักพักแหละ ขอบคุณทุกคำอวยพรครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม อ่า ขอให้ เอฟ ซี มีแต่ความสุขเหมือนกันนะฮะ ยังไง อันนี้เป็นวันสำคัญนะครับแต่ก็สำคัญทุกวันแล้วครับ งวดนี้ อย่า อ่า อย่าดื้ออย่าดื้อทำตัวกลมไม่ดิกเลย อืม อืม เป็นภาพ รวมๆไว้ให้ดูกัน
นี่ก็ มอง มองหมาอย่างเดียวเลย
ทำไม
ดูแต่หมา
เอียงว่ะ
เอา
อืม
อีหยัง
เฮ้ยตาเหลือกเลยตาเหลือกเลยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตาเหลือก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตาขี้สงสัยมาก เฮ้ย เฮ้ย
ร้องหาใคร
เฮ้ย ไม่รู้ร้องหา
ลำพูน
ลำพูนลำพูนอยู่นู้นไม่สนใจหรอก อ๋อ ตักบาตรทิ้งตักบาตรตักบาตรตักบาตรใส่บาตรแล้ว เดี๋ยวพาบัวไปใส่ ว่าเรามีสังฆทานนะเราไม่มี โอ้ร้องหาใครลูก มีเสียงช้างร้องนะครับ อืม ดาว โอเคครับ เดินตามได้ต้อยแล้ว อืม <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ